รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในช่วงเช้าแบบนี้นะคะที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะเป็นเส้นทางวิ่งที่ร่มรื่นพร้อมเสียงนกร้องและแสงแดดของวันค่ะที่นี่จะเป็นเวทีของกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมงานวิ่งการกุศลซุปตารัน สองพันยี่สิบห้า งานที่รวบรวมนักวิ่งจากทุกมุมเมืองทั้งนักวิ่งหน้าใหม่และซุปตาคนดังมาวิ่งเพื่อสร้างรอยยิ้มและแบ่งปันความสุขถือเป็นกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ตามก้องไปเจอนี่นะคะจะพาทุกคนนะคะมาที่นี่เลยค่ะเป็นสวนกลางกรุงเช้าๆแบบนี้นะคะอยู่ในชุดออกกำลังกายแบบนี้ค่ะเพราะว่ากล้องนะคะกำลังเตรียมตัวนะคะพร้อมทุกคนเลยนะคะจะมาซ้อมวิ่งค่ะเพื่อสำรวจเส้นทางของงานซุปตารัน สองพันยี่สิบห้า ค่ะที่จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ เจ็ด ธันวาคมปีนี้นะคะวันนี้นะคะเราจะเห็นนะคะว่าสตาร์ทจุดไหนไปจุดรับน้ำตรงไหนจุดชมวิวตรงไหนสวยๆนะคะและวันนี้นะคะก้องไม่ได้มาคนเดียวค่ะก้องมากับพี่สาวคนนี้ค่ะอยากรู้ชื่อเขาเป็นใครตามมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะได้ยินเสียงแว่วๆไหมคะนี่ค่ะไปดูดีกว่าค่ะว่าวันนี้มีใครมาบ้างค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณก้องปิยะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แขกค่ะสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะ
อ๋อพี่ใหม่พี่ใหม่วิ่งมาเลย
นี่คือคณะกรรมการจัดงานซุปตารัน สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะคะซึ่งเกิดขึ้นวันที่ เจ็ด ธันวาคมเอาท่านแรกก่อนพี่แขกคะอ่ะพี่แขกเป็น project manager
ค่ะ อ่าเป็นโปรเจกต์เป็นผู้ดำริและริเริ่ม
อ่า พี่แขก อ่าพานุเรียนถามนิดนึงบอกว่างานเนี้ยจัดขึ้นเนี่ยวัตถุประสงค์อะไรครับพี่แขก
อ๋อ ก็เราเป็นสวัสดิการนักแสดงเนาะ อันดับหนึ่งคือหารายได้เพื่อที่เราจะเอาไว้สำหรับนักแสดงนะคะ ที่เอ่อบางท่านก็ประสบปัญหาในชีวิตนะคะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนาะ
ครับ
อีกประการหนึ่งเนี่ยเราไว้ช่วยสาธารณภัย
ครับ
ตัวซุปตาเองเนี่ยเกิดมาจากประชาชนสนับสนุนเมื่อประชาชนประสบภัยนะคะ
ครับ อ่าครับ
เช่นน้ำท่วมเราก็ไปช่วยเขาเช่นกัน
อ่านี่จัดเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลย
โอ้โห
คาดหวังยังไงบ้างครั้งแรกเหนื่อยไหมคะพี่แขกครั้งแรกเลย
เราไม่เหนื่อยนะ
เราไม่เหนื่อยนะ
ลิเอ
เออเราไม่เหนื่อยว่า
เราไม่เหนื่อย
อ
เรานั่งทำงานเราไม่ได้เราไม่ได้วิ่งทำงาน
เออ เอาถามถามกรรมการอีกท่านหนึ่งอะพี่เปียกนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมพี่เป็นกรรมการด้วยใช่ไหมคะ
เป็นครั้งแรกครับเพราะปกติก็จัดคอนเสิร์ตไงอยู่ๆอยากจะเป็นนักวิ่งเข้ามา
อ๋อ อ๋อแล้วทำไมจึงอยู่อยากเป็นนักวิ่งพี่
ก็จะนู่นจะทำนู่นจะเป็นคอนเสิร์ตโอ้ยสารพัด
เออ
ตกลงมาทำวิ่งโอ้โหชำนาญกันมาก ชำนาญกันมาก
<laughs>
ปกติเนี่ยเราวิ่งกันอยู่ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ค่ะ
เราวิ่งประมาณสามสิบโลห้าสิบโลถึงร้อยโล
เออ
วิ่งเนี่ยทุกคนวิ่งกันหมดครับวิ่งตัวเดียวอ่ะวิ่งเลขตัวเดียวทุกสี่ห้าวันครับก็เลย
เออไม่ได้
อันนั้นก็ไม่เคยวิ่งไม่เป็น
ก็เลยมาเลยมาจัดครั้งแรกแล้วก็อาจจะสับสนนิดหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าสำเร็จแน่นอน
เออ อ่าพี่แจงหวังว่าแบบว่าโอ้โหปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คิดว่าจะมีมาถล่มทลายค่ะ
อ่า
สถานที่เนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปวิ่งแบบเบาๆเนาะประมาณสักสามกิโลแล้วก็ถ้าเยอะกว่านั้นก็เป็นสิบกิโลนะคะ
อ่า อ่า
แล้วเราก็มาฟอกปอดกันดีกว่าเนาะ
ที่สวนเนี้ยเป็นเพิ่งได้รับ บี จี ซี ไอ เป็นสวนพฤกษศาสตร์นะคะ
อืม
ที่นอกจากเชียงใหม่แล้วก็มีที่เนี่ยที่
เอาเห
ที่นี่
ได้ค่ะซึ่ง
รอคะ อันนี้เป็นที่เดียวในกรุงเทพที่ได้เอ้
ถูกต้อง
โอ
าคุณคุณเข้าใจเลือกอ่า
้ เลือกถูกมาก
เพราะ
เลือกถูก
เลย
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสวนในกรุงเทพเนี่ยเป็นสวนพฤกษศาสตร์ไม่ได้ แต่ว่าที่เนี่ยมันเป็นทำเลที่เนี่ยต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่มาก แล้วมันเป็นพันไม้ที่มีทุกภาค
อ่า
มีทุกภาค
อ่า
มีทุกภาคในประเทศไทยที่อยู่ที่นี่
แสดงว่ามาที่นี่ครบ อยู่แถวจตุจักรด้วย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วนอกเหนือจากการวิ่งเนี่ยนะคะจริงๆเราเน้นความสนุกสนานนะ
ครับพี่หน่อย ค่ะ
เพราะไหนๆพวกเรามาทั้งทีเนี่ยน่าจะมีเวทงเวที แล้วก็มีตัวพ่อตัวแม่เนี่ยมาสร้างความบันเทิงบน
อืม
อ่า
คือว่าง่ายงานนี้ซุปตาต้องมากันตึม
เวที คือเราอยากให้คนที่มาวิ่งเนี่ยได้ออกกำลังกายแล้วต้องสนุกด้วยกลับไป หลังจากการวิ่ง after run ของเราแล้วเนี่ยรับรองจอยกัน
พร้อมเสิร์ฟเสื้อเสื้อไอ้เหลิ
ใครออกแบบเสื้อพี่ออกแบบเหรอ
พี่แจงพูดดีกว่าพี่แจงพูด
มไอ้เหลิม
ไม่เสื้อเสื้อใครดีไซน์
ดีกว่า อ๋อ
นี่นี่นี่
อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นคนออกแบบนี่ฮะ
ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติ
แบบนี้อาจารย์เฉลิมชัยออกแบบให้
เอ
มันมันสวยงาม
อ เออเหมือนมากเลยแล้วมีใครฮะเมียมาเชียร์
เมียมาเชียร์เมียนักวิ่งครับ
เมียเมียสมัครวิ่ง
เมียสมัครวิ่ง
เมียสมัครวิ่งในงานเนี่ยจะเจออะไรกันบ้างเริ่มกี่โมงถึงกี่โมง
เมีย
อุ้ยเริ่มตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะมาก่อนได้ก่อนมาก่อนสนุกก่อนมาก่อนมีความสุขก่อนวิ่งไปจับมือกันไปควงกันไปวิ่งกันไปได้เออจะทำยังไงก็ได้พิธีกรเหรอคะคุณวิลลี่ค่ะ
อ่า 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 อ่า
อ่าแล้วก็คุณนีโน่ค่ะโอ้ยสองคนที่นะคะหาขี้แตกขี้แตนเลยค่ะนะคะแล้วก็ยังมีธงธงอีกมีคุณผัดไทยอีก
อ่า อ่า อยากวิ่งอ่ะหลังจากวิ่งจบเสร็จปุ๊บอาหารการกิน
อุ้ยอร่อยค่ะพร้อมเสิร์ฟทุกอย่างเลยใครๆก็จะมามาร่วมใจกันเพื่อเสิร์ฟกับนักวิ่งทุกคน
ครบเลย
เชิญชวนนะคะว่ามาร่วมสนุกกันนะคะสำหรับรุ่น สาม กิโลเนี่ยห้าร้อย รุ่น สิบจุดห้า กิโลเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ และยังมีเหรียญซึ่งเป็นเหรียญ star รางวัลเนี่ยเราได้เราได้ <laughs> เราได้คริสตัลของชวารอฟสกี้เลยค่ะมูลค่าเป็นหมื่นเลย
คือตอนนี้หามูลค่าไม่ได้แล้วไก่เก็บเอาไว้ตั้งแต่ยี่สิบห้าปีเอาดาวคริสตัลเนี่ยชวารอฟสกี้แท้ๆเอามาทำเป็นถ้วยรางวัลให้
Limit
โอ้โหคือพิเศษหลายอย่างเลยนะ
ขอบอกว่ามันเป็นพิเศษจริงๆแล้วก็มีแค่นี้ไม่มีอีกแล้ว
เงินรางวัลก็เพียบนี่นี่
เงินรางวัลนะไม่มีไม่มี
มีไหมไม่มี อ่างั้นขออนุญาตขอพาพี่ไก่นะคะไปสวนเส้นทางนิดนึงแกถนัดเรื่องสวน
ค่ะ ค่ะสวนชอบค่ะสวนจตุจักรสวนรถไฟมาบ่อย
อ่ะ
ขับรถผ่านเรื่อยเลย
ใช่งั้นปะ
เออเพิ่งเข้ามาครั้งที่สอง
งั้นพี่ปะงั้นพี่พาหนูไปสำรวจที่ทางหน่อยนะ
ให้พี่สำรวจ
ไปกับหนูไงปะ
ไปด้วยกันมึงจะหลงไหมล่ะ
อ่ะปะ ไม่หลง
เดี๋ยวก่อนสิไปกันสองคนแน่ใจ
สองคนพอค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ วิ่ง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  พี่ไก่ขาวันนี้เราจะไปกันที่จุดต่างๆของสวนสมเด็จพระนางเจ้ากันใช่ไหมคะซึ่งวันจริงจะมีวิ่งกัน
ขา จุดต่างๆใช่ วิ่งค่ะจะวิ่งเป็นวิ่งการกุศลจากตรงนี้ค่ะเป็นจุดปล่อยตัวค่ะวันงานจริงๆเนี่ยนะคะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณ
โอ้ อ่า มีเวทงเวทีตรงนี้หมดเลยครบหีมดเลย
จะมีเวท นักร้องร้องเพลงกล่อมก่อนวิ่ง
เอองั้นเราไปดูจุดแรกกันดีกว่าค่ะ
ไปไหมคะไปดู
อ่ะพี่ไก่นำเลยค่ะพี่ไก่ค่ะรอเดี๋ยวค่ะ
วิ่ง มานี่เร็ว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 
พี่ไก่ พี่ไก่รอเดี๋ยวค่ะรอเดี๋ยวค่ะพี่ไก่ พี่หญิง
ขา
พี่หญิงพาหนูวิ่งเลยไปที่ไหนเนี่ย
อ้าย อันนี้เป็นลานบัวค่ะที่เรียกมาให้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าลานบัวเป็นอักษรย่อของสมเด็จพระพันปีตัว
อ๋อ
เอสค่ะ
อ๋อ โอ
อ่า
้
สวยทุกจุดเลยค่ะ
ร่มรื่นกันแบบนี้เลย พี่ไก่ค่ะอดใจไม่ไหวค่ะ
ค่ะ วิ่งเลยค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
มีความสุขมากค่ะ
ตรงนี้ก็เรียกว่าประตูกำแพงเพชรสองครับใครมาก่อนจอดก่อนใครมาที่หลังก็จอดที่หลังนะคะมาตีสี่จอดก่อนเลยค่ะพี่ก้องวิ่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 ง
ค่ะ โอ๊ยไปต่อเลยค่ะ
วิ่ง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 
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ พี่ไก่โอ๊ย
ก้องเร็วเร็วมาเร็ว
พี่ไก่รอก่อนค่ะ
วิ่ง มาเร็ว
โอ๊ย
เร็วเร็วเร็ววู้
พี่ไก่ พี่ไก่คะ
วู้
ตรงนี้คือจุดอะไรครับพี่ไก่ที่พาหนูไปเนี่ย
ภูผาสู่มหานาทีเป็นจุดไฮไลท์ของของสวนที่นี่ค่ะ
อ๋อ โอ้ซึ่งเดี๋ยวตอนวิ่งจริงก็จะวิ่งผ่านกันด้วย
วิ่งผ่านตรงนี้จะเป็นแนววิ่งออกไปค่ะ
ด้วยนะคะ ไปดูดีกว่าข้างในสวยขนาดไหนเชิญเลยค่ะไปค่ะ
เขาบอกว่า
พี่ไก่ปกติพี่ไก่ วิ่งบ้างไหมคะพี่ไก่คะ
ค่ะ พี่ก็วิ่งค่ะแต่ไม่จะไม่ได้วิ่งตามสวนอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
จะวิ่งสวนแถวบ้านบ้างจะวิ่งที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยคนเรามันต้องออกกำลังกายคุณก้องถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยชีวิตเราจะไม่มีความสุขนะคะถ้าเราได้ออกกำลังกายเรามีเหงื่อมีอะไรเนี่ยมันจะเพิ่มความสดใสให้กับชีวิตมีพลังมีกำลังกายกำลังใจที่จะทำงานในวันต่อๆไป
อื ม อืม อ๋อ อ๋อปกติเวลาเราจะมาพี่พี่ไก่วิ่งเนี่ยวิ่งที่ช่วงกี่กิโลพี่ไก่
ค่ะ พี่ส่วนมากอย่างมากก็สามกิโลสี่กิโลมากเฮ้ยเหลือมากกว่านั้นก็ไม่ได้แล้วนะว่า
อู้เยอะนะ อ๋อ
อย่างน้อยเนี่ยเราได้ออกกำลังคุณเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
กิโลหนึ่งสองกิโลเลยคุณก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปแล้วมันก็จะเพิ่มของคุณเองตลอดเวลา
อ๋อ แต่นี่เป็นครั้งแรกพี่ไก่ที่จะมาวิ่งในสวนถูกไหม
ใช่
อืม
คุณเคยวิ่งบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะมีแต่วิ่งตามผู้ชายอะค่ะว่าผู้ชายทิ้งอะค่ะ
อันอะนี่คุณก้องขาถ้าเราวิ่งอย่างนี้ได้นะผู้ชายไม่ไกลจากมือเราอ่าค่ะ
อ่า นี่แต่จุดตรงนี้เป็นจากจุดที่สวยที่สุดเหมือนกันนะคะ
ที่ อ่าใช่เขาเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเพราะว่าตรงเนี้ย
อ่า
ในหลวงกับพระราชินีก็มาเสด็จมาเปิดที่นี่คือตรงเนี้ย
อ๋อสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ
มันมีประวัติศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่ตรงเนี้ยชื่อของพระองค์ท่านก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่า
โอ้ อ่า
ทุกคนมาแล้วมีความสุขคุณ
คือคุณมาวิ่งเนี่ยก็จะเจอจุดนี้อีกจุดหนึ่งด้วยเรียกว่าเป็นจุดที่สำคัญมันเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งด้วย
ค่ะ ใช่
โอ้พี่ไก่วันนี้หนูคุ้มมากมาพร้อมพี่ไก่เนี่ย
นะทำไมล่ะคะ
happy มากๆเลย โอ้ที่นี่พูดถึงบรรยากาศดีนะพี่ไก่เนาะ
ดีมากคุณดูตึกทั้งหลายแหละแต่ตรืงเนี้ยมันดีอ่ะ
อ ม ฉันชอบมากคือตรงนี้มันอยู่กลางเมืองนะพี่ไก่เนาะ
อากาศ กลางเมืองใช่แล้วไปมาสะดวก
เนาะ แสดงว่าวันที่เจ็ดธันวาคมที่เป็นซุปตารันต้องเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงอ๋อตีห้า
ค่ะ เริ่มตั้งแต่ตีห้าค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อวิ่งตอนสายก็จะรู้สึกว่า
อ๋อ
<laughs> เสียพลังงานเยอะ วิ่งเช้าเราได้สนุกสนานคุณ
พี่ไก่ตรงนี้มีสะพานด้วยเก๋มาก
แน่นอนค่ะแล้วที่นี่ต้นไม้เขาวิ่งไปเราอาจจะดูโอ๊ยต้นไม้ชื่อรวงผึ้งต้นไม้ชื่อนั้นชื่อนี่อะไรเงี้ย
เออ มีชื่อให้ตลอดเลย
มีให้เราได้เรียนได้ได้รู้ว่าต้นไม้มีชื่อว่าอะไรและต้นไม้หน้าตาอย่างไง
จริงๆเราไม่ได้วิ่งผ่านเส้นทางนี้แต่เราแวะมาได้เพราะว่าอะไรพี่ไก่
ไม่ได้วิ่งผ่านค่ะ แวะมาได้มาดูได้ตลอดเพราะอะไรคะคุณน่าจะรู้มากกับพี่
อ้าวตรงนี้ค่ะเป็นสะพานซึ่งข้ามนะคะจะเป็นเหมือนกับเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ
ค่ะ อ่างเก็บน้ำ
ซึ่งในหลวงนะคะรัชกาลที่สิบแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยเสด็จมาปล่อยปลาคาร์ฟพระราชทานตรงนี้ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะก็มาปล่อยที่นี่เลย
ในหลวงเรา ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เราสามารถเช็คอินได้ตรงนี้เลยครับ
โอ๊ยตายแล้ว
ใช่แล้วคุณขา
พี่ไก่คะจุดนี้มาคือจุดไหนคะเนี่ย
อ๋อเขาเรียกว่าหอชมวิวค่ะพี่ก้องค่ะเวลาวิ่งเราก็วิ่งผ่านทางนี้ด้วยขึ้นไปข้างบนนะคะสวยมาก
พี่ไก่
อยู่นี่
เดินแป๊บๆอยู่ไหนอยู่ไหนคะ
อยู่นี่
อยู่ไหนพี่ไก่
อยู่นี่
โผล่ไม่เห็นหน่อยอยู่ไหนโอ้เห็นแล้วอยู่นี่เองตา
เห็นไหม ใช่แล้วคุณกำลังชื่นชมไก่รู้ไหมคุณชื่นชมกับดอกหงอนไก่
ย อยู่ท่ามกลาง โอ
เพราะว่าทุกทีเราเห็นจากหงอนไก่สีแดงใช่ไหมนี่หงอนไก่สีเหลือง
้ เออ อุยตายแล้วเรา
ไก่วรายุฑกับหงอนไก่ก็มันเข้ากันก็เลยมานอนชื่นชมกับเขาหน่อยหนึ่ง
ตรงนั้นอีกสวยมากไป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 
ไปละไปดูกันค่ะ
เป็นไงคะคุณพี่
โอ้ยคุณขาดิฉันวันนี้วิ่งเยอะมาก
ก็คุณพี่เล่นวิ่งตามนักวิ่งคนอื่นนี่คะ
แหมคุณ
พูดก่อนนะคะบอกก่อนวันนี้แค่ขนาดมาวิ่งปกตินะคนยังวิ่งเยอะมากๆเลยแต่วันงานวันที่เจ็ดธันวาเนี่ยต้องคนเยอะกว่านี้แน่เลยอ่า
ว่า ใช่ ถูกต้อง ค่ะ แน่นอนค่ะคนเยอะแน่นอนเพราะพวกเราขนขโยงนักแสดงกันมาเยอะเท่าที่จะมาได้จุดประสงค์ของงานนะคะงานวิ่งการกุศลซุปตารัน
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า นี้จัดโดยมูลนิธิสวัสดิการนักแสดง
อ่า
และมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงร่วมกับพันธมิตรเยอะเลยค่ะคุณก้องค่ะมีเดอะมอลล์กรุ๊ปค่ะ
อ่า ค่ะ เอ็ม District นะคะสปอร์ตมอลล์และบริษัท
ค่ะ ค่ะ
Gift Fertility จำกัดค่ะเพื่อหารายได้ทำอะไรครับพี่ไก่
ค่ะ หารายได้สนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิมีส่วนร่วม วิ่งของประชาชนกิจกรรมต่างๆเราจะช่วยเหลือสังคมด้วยเงิน
พูดง่ายๆว่าสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านกิจกรรมการวิ่งด้วยสมัครที่ไหนพี่ไก่
ค่ะ ของประชาชน ผ่านเพื่อช่วยเหลือสังคม เลสไทยรัน ดอท รัน ค่ะ
ได้สุขภาพอาหารอร่อยแถมได้บุญด้วย
ใช่ ได้บุญด้วยแล้วก็ได้กำลังกายที่ดีเพื่อที่จะวิ่ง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 ค่ะ
ครบเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามนะคะสมัครได้ที่นี่นะคะติดต่อเลยค่ะที่นี่เลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ไก่นะคะ
อืม ขอบคุณมากค่ะ
โอ้วันนี้พากล้องมาเปิดโลกแห่งการวิ่งจริงค่ะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตวิ่งพี่ไก่หิวแล้วล่ะ
ไปไหน
ไปร้านเสย
ไปด้วยได้ไหม
ไม่ได
<laughs> ไม่ไปเหรอโอ้ใช่เรามีนัด
้ ไปไม่ได้แล้วเพราะพี่ไก่นัดผู้ชายเอาไว้ส่วนกล้อง <laughs> จะไปหาร้านเสยค่ะเป็นเสยซีฟู้ดค่ะ
ขอโทษนะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะแหมพักเหนื่อยนิดนึงนะคะจากการเดินทางมาเจอน้องเอค่ะน้องเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ชอบของนี้มากเลยสวยมากๆเลยเอ
อ้าวคือต้องบอกเลยว่าวันนี้จัดมาให้เลยตามก้องมาเจอนี่ทั้งทีเนี่ย่วันนี้คุณผู้ชมสิ่งที่คุณจะได้ไปคือความคุ้มค่าจริงไปเที่ยวทั้งทีเนี่ยบางทีมันมีปัญหาบนใบหน้าเนาะ
โอ้ ใช หน้ามัน
หน้ามัน
แดดร้อน
ถูกต้องแป้งเท่ากับการทาหน้าไปในตัววิธีการง่ายมากทาแบบนี้นี่แค่นี้เองถ้าทาปัดปาดไป้ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนพี่ก้องไม่เสียเวลาไม่หลายขั้นตอนสามารถใช้เวลาในการท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขเพราะว่าเวลาส่วนใหญ่เราไปเที่ยวเราก็อยากเที่ยวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะได้เที่ยวแบบสบายใจแล้วหน้าเนียนมากแบบนี้เลยจากนี้ไป
โอ โอ้ เออ ไหนขอดูสิอุ้ยตายแล้ว
ไม่ต้องคิดเยอะ เวลาก่อนจะไปเที่ยวบางทีไปเที่ยวกลับมาหน้าก็มันแบบนี้แต่ตอนนี้คุณผู้ชมเป็นยังไงล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้โทรเลยครับเบอร์นี้ได้รับไปคุ้มๆศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ สิ่งที่คุณจะได้ไปแป้งรับไปเลยทั้งหมดห้าตลับแป้งตลับดำรับไปสามแป้งตลับน้ำเงินเติมระหว่างวันอีกสองรวมเป็นห้ายังไม่พอวันนี้มาพร้อมกับเซรั่มตัวใหม่ยังไม่หมดได้สบู่เซรั่มอีกสองก้อนใช้ล้างหน้าและถุงตะข่ายขัดผิวที่ฟออีกสองใบจะเที่ยวทั้งทีรับเพิ่มไปด้วยกับ
ว้าย
palette แต่งหน้าต้องบอกว่าวันนี้จัดเต็มมาให้นะสิบสี่ช่องสีทาตาทาแก้มและทาปากวันนี้ผมให้ไปด้วยกับโรลออนน้ำหอมอีกสองขวดกระเป๋าอีกหนึ่งใบและที่สำคัญโทรมาทันวันนี้รับไปด้วยกับสร้อยข้อมือ่สวยๆแบบนี้อีกหนึ่งเส้นแปดพัน
นี สวยมาก
กว่าบาทนะคุณผู้ชมนะแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีเฉลี่ยชิ้นละหกสิบเจ็ดบาทโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่า add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ แอดช็อปมาเนียคุ้มค่ามาก
แป้งคุณดียังไง
เอาดีสิดีในเรื่องของการเน้นเรื่องการปกปิดเน้นเรื่องการควบคุมความมันบนใบหน้าใช้เวลาน้อยแต่แบบดูดีแบบนานๆพี่ก้องชอบไหมล่ะ
อ่า อ๋อ โอ้ยเนียนมากด้วย
เนี่ยเนียนมากเนียนมากไม่ต้องมี skill ในการแต่งหน้าเราก็สามารถดูดีขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอามาได้เลยและมาดูหน้าดรเอตอนนี้เลยคุณผู้ชมบางทีเนี่ยเรามีเหงื่อบางทีเราเจอฝนระหว่างทางบางทีเราเจอแดดต้องบอกเลยว่าเจอตัวนี้เข้าไปไม่ต้องคิดเยอะและไม่ต้องคิดมากเป็นยังไงล่ะจะเหงื่อขนาดไหนจะฝนตกไม่ต้องกลัววันนี้คุณผู้ชมรับไปทั้งหมดเลยนะสิบห้าชิ้นจ่ายในราคาเพียงแค่
อ๋อ อ้าว
หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีมีแค่เฉพาะวันนี้เท่านั้นได้แป้งตลับดำตัวนี้เน้นปกปิดนะ
อ่า
ยังไม่พอได้แบบเติมระหว่างวันได้เที่ยวแบบมีความสุขคุณผู้ชมอีกสองรวมเป็นห้าเซรั่มทาหน้าบางคนบอกว่าฝ้ากระจุดด่างดำใช้ได้ไหมดรเอตะโกนดังๆตัวนี้เลยว่าใช้ไปเถอะนะครับและใช้คู่กับสบู่ด้วยถุงตะข่ายขัดผิวซีฟองอีกสองใบ palette แต่งหน้าและคุ้มจริงๆทุกช่องสีที่ให้ไปสวยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตาแก้มปากโรลออนน้ำหอมอีกสองขวดสร้อยข้อมือแบบนี้ให้เพิ่มไปด้วยอีกหนึ่งเส้นทั้งหมดทั้งมวลคือสิบห้าชิ้นนะครับราคาเต็มคือ
อืม
แปดพัน แต่วันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีบอกเลยว่าการท่องเที่ยวครั้งต่อไปไม่ว่าจะเที่ยวใกล้เที่ยวไกลในประเทศต่างประเทศสิ่งที่ต้องพกไปด้วยคือแป้งแบรนด์เดอะเอบอกเลยนะดังไกลทั่วโลกแล้วนะพี่ก้องเบอร์นี้
เบอร์อะไร
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ แป้งมีอยู่สองเบอร์นะคุณผู้ชมนะเบอร์หนึ่งผิวขาวเบอร์สองผิวสองสีแบบนี้เลือกเข้ามาได้เลยวันนี้คือความคุ้มค่าจริงๆจากนี้ต่อไปไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากจะไปไหนมาไหนในประเทศต่างประเทศจากนี้ต่อไปขออย่างเดียวสั่งซื้อให้ทัน ศูนย์ สอง ห หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ทั้งหมดนี้ คุ้มมากและพกไปเที่ยวได้เลย
หนึ่ง
ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี
คุ้มที่สุดและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยขอบคุณน้องเอค่ะ
ถูกต้องครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ
ขออนุญาตไปตามกล้องไปเจอนี่ก่อนนะคะ
ได้ครับ
คุ้มมากวันนี้ตอนนี้ค่ะอยู่กับน้องนนท์ค่ะ
ใช่สวัสดีครับ
พี่เพิ่งรู้ว่าที่นี่น้องนนท์ค่ะเป็นเสยสาขาใหม่
ใช่ครับ
ซึ่งเสยเนี่ยมีตำนานความอร่อยมากว่า สามสิบ ปีเลย
ใช่เดิมเราอยู่ที่แถวประตูน้ำก่อนครับพี่ก้องประตูน้ำจากนั้นก็มีย้ายไปที่สถานีรถไฟสามเสน
อ่า อ่า
ครับ
แล้วก็ย้ายมาอีกรอบหนึ่งอยู่ที่หมู่บ้าน
ที่บ้านพิบูลวัฒนา
นี่ซึ่งอันนั้นคือสาขาดั้งเดิมเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เปิดเป็นสาขาใหม่ทำไมถึงเลือกมาเปิดที่เอเชียทีคริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ คือเราเรามองตรงนี้พี่ก้องคือ
เออ
จุดเกิดของเราอยู่ที่สาขาสถานีรถไฟสามเสนแต่นี่เป็นเป็นท่าเรือ
อ่า
อ่า
นั่นสถานีรถไฟที่สถานีท่าเรือ
ใช่ครับ
โอ้โห ก็เลยต่อกันเลย
แล้วก็มีแผนเป้าต่อไปก็น่าจะต้องเป็น
แอร์พอร์ต
ถูกต้องครับ
ถามหน่อยบอกว่าเอเชียทีคกับที่เสยที่หรือว่าพี่บูลอันไหนแตกต่างกันยังไง
ก็อย่างแรกคือเสยเป็นอาหารไทยรสจัดจ้านตามแบบฉบับเมืองเพชรบุรีใช่ไหมฮะซึ่งที่นี่ก็คือจะมีความจัดจ้านพริกแกงถึงแต่ความต่างก็คือที่นี่จะเป็นเน้นซีฟู้ด
เออ อ่า อ่า อ่า
ด้วยความที่เราอยู่ริมแม่น้ำเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นป
โอู
เป็นเลยใช่คือที่นี่ค่อนข้างสวยเพราะเราติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยใช่
้ อ่าคุณจะเห็นเรือนะนั่งอยู่สวยงามมากเลยติดน้ำเจ้าพระยามากๆเลยเมนูเหมือนที่นู่นไหม
ใช่ครับ เมนูคล้ายกันครับแต่จะมีความต่างที่ว่าที่นี่จะมีเพิ่มของซีฟู้ดเพิ่มขึ้นจะมีปลาบู่ใช่
คล้ายกัน ซีฟู้ด เยอะเยอะนิดนึงอ่ะตอนนี้เราดูกันเมนูตัวนี้จริงๆเมนูมีเยอะมากมากมายกี่เมนู
ใช่ตอนนี้เตรียมไว้ให้ดูหกเมนูครับผม
แต่ของจริงในเมนูจริงๆเป็นร้อย
มีประมาณประมาณร้อยกว่าครับผม
อ่าเอา signature อย่างแรกเลยที่ต้องมีอยู่
แก้มปลาทูทอดครับ
อันนี้
ใช่
อันนี้นะครับเป็น signature ใครที่บอกว่าไปแล้วไม่ได้กินหาว่ามีเส้นมีสายไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะเรามีจำนวนจำกัด
ใช่ครับ จำนวนจำกัดจริง
มันน้อย first come first serve
มันด้วย ครับ ถูกครับ
ถูกไหมคะ
และจำกัดโต๊ะละหนึ่งจานด้วยครับ
แก้มปลาทูถ้าบอกว่าแก้มปลาทูทอดต้องที่นี่กรอบมากกินได้คำ
ครับผมใช่เมนูต่อไปเนี่ยครับฟองเต้าหู้คั่วพริกครับ
อันนี้คือ signature อันไหน อืมอันนี้มาใหม่
อืม ใช่ครับคือด้วยความที่เดิมมันมีกากากหมูคั่วพริกใช่ไหมครับ
อืม
แต่บางคนคือเขาไม่กินกากหมูก็เลยจะมีทางเลือกทางเลือกหนึ่งคือฟองเต้าหู้อื้อฮือ
อืม
<chuckles> มันจะมีแบบ
อืม
<chuckles> มันจะมีเหมือนเหมือน texture ของมันนะที่แบบใช่ไหม
อร่อย
ใช่ๆ texture
ไม่รู้สึกเป็นเต้าหู้เลยอ่ะ
ใช่ครับอันนู้นด้านนู้นก่อนครับไข่ปลาริวกิวผัดพริกแกงครับ
อืออย่างนี้เหรอ
มาก ใช่ครับนอกจากเมนูผัดพริกแกงเราจะมีแกงส้มด้วยครับ
จริงๆอ่ะเราไปที่เสยเนี่ยต้องกินเออลูกชิ้นปลาผัดแกงหวาน
ใช่ครับ แกงเขียวหวาน เครื่องแกงเราค่อนข้างถึงอยู่ครับ
แน่นมาก เครื่องแกงคุณเลิศมากเลยอ่ะ
ใช่ ต่อไปเป็นนี่ครับหอยตลับผัดฉ่าครับ
โอ้โห นี่ก็หากินยาก
ใช่หอยตลับของเราเป็นหอยตลับธรรมชาติเลยครับค่อนข้างตัวจะเล็กนิดหนึ่งหอยธรรมชาติตัวจะเล็กกว่านิดหนึ่งแต่จะเนื้อจะแน่นแต่ค่อนข้างตัวใหญ่จะหอยรวงใช่
หอยสลับ อืม ร้านคนนี้นี่มันดีอย่างหนึ่งไหม
ครับ
มันแซ่บ
ใช่
มันถึงเครื่องแกงมาก
ครับอ่ามาเมนูนี้ครับไม่ไม่เผ็ดมากนะครับก็คือเมี่ยงปลาทูครับผม
อืม อืมมีผักให้เลือกสองแบบอันนี้คือน้ำผักอะไร
มีใบใบชะพลูครับอันนี้ผักกาดหอม
เออ เบบปูกับผักกาดหอม
แล้วแล้วแต่ชอบเลยใช่
อืมชอบสองอันด้วยนะปูเองด้วยเหรอ
ปลูกเองนะครับใช้ปลูกที่บ้าน
อ๋อกินกับเครื่องต่างๆนะฮะถั่วหน่อยนึง
ใช้ถั่ว
นี่
หอมแดง ตะไคร้ครับแล้วก็ใส่กับตัว
เอออันนี้อันนี้อันนี้คุณทำรสชาติยังไงอันนี้อันนี้
ก็คือเป็นเราเนื้อปลาทูมาทำการปรุงรสครับก็บีบมะนาวด้วยในตัว
อื ม
ใช่ไหม
นี่ดีสุขภาพ
อร่อยใช่สุขภาพ
อร่อยไม่อ้วนด้วย
ใช่ครับก็คือ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นส่วนแบบนี้เลยไม่เคยเห็นเลย
ครับ ครับเมนูปลาบู่นึ่งซีอิ๊วครับ
อืมขอลองชิมน้ำปลาบู่ก่อน
ครับ
ดี
ดี
เอาข้าวเปล่าคลุกแค่น้ำแค่นี้
อาอร่อยครับ
ก็อร่อยแล้วไม่ต้องกินอะไรเยอะแล้วคนเราเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ใครก็ตามนะคะที่เคยกินปลาบู่จะบอกว่าปลาบู่เนี่ยเนื้อเขาเหมือนสำลี
ครับ
นิ่มนวลค่อนข้างมีก้าง
นิดหนึ่ง
ต้องระวัง
ครับ
และทำนึ่งซีอิ๊วนี่คืออร่อยที่สุดเลย
อร่อยที่สุดเลยครับ
ใช่
แต่ตัวปลาบู่นี่ก็ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกัน
อืมอร่อยอ่ะ
ของเราด้วยความที่เราเป็นปลาเป็นด้วยไงครับมันก็เลยแบบเนื้อจะค่อนข้างสดแล้วก็เด้งด้วย
อืม อันนี้คนจีนชอบมากๆเลยใช่ไหม
คนจีนชอบมากครับเหมือนข้าวยำนิดๆอะครับ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วมีความสุขละมาถึงของหวานนี่ค่ะอันนี้คือ
ครับ โอทึ้งครับ
โอถึงเป็นอะไรฮะ
โอทึ้งเป็นขนมหวานเมืองเพชรบุรีครับอาหารสดไม่พอเรามีของหวานด้วยก็คือเป็นของเพชรบุรีเช่นกัน
อ่า อันนี้มีขายที่เซเว่นเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ดูวิธีการนะคะอันนี้เวลากินทำไงคลุกให้เข้ากัน
ก็คือคนให้เป็นสีเดียวกันเลยครับน้ำตาลประมาณสี่สายพันธุ์ได้ผสมกัน
อ๋อเหรอ ผสมกันเหรอ
ใช่จริงๆที่ถ้าที่เพชรบุรีจริงมีเจ็ดตัวครับแต่ว่าด้วยความที่ผม adapt ให้คนกรุงเทพกินได้ด้วยตัวน้ำแข็งด้วย
ฉันไม่เคยกินเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
ใช่ อร่อย
ถ้าจะมาต้องโทรมาจองก่อนไหม
ๆครับผม ได้ครับหรือว่า walk in ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ที่นี่จะเปิดสี่โมงเย็นครับปิดเที่ยงคืนใช่ปิดเที่ยงคืนเลยช่องทางการติดต่อก็ศูนย์หกหนึ่ง
อ๋อเริ่มเย็น
ศูนย์เก้าหก หนึ่งหกหนึ่งหกนะครับแล้วก็ไลน์
อ่า
แอดเส่ยๆครับผม
อ่าหรือ Facebook ก็ร้านอาหารเสยเสย
ร้านอาหารเส่ยครับผม
นะคะรีสอร์ทนะคะมาได้เลยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตั้งแต่สิบโมงเย็นเป็นต้นไปเลยมาที่นี่เลยรับรองบรรยากาศดีมากๆพาครอบครัวมากินได้เลย
ครับ เปิดทุกวันครับใช่ ใช่ครับ
นะคะไม่ต้องไปแล้วที่จอดรถก็สบายด้วยเนาะ
ที่จอดรถสบายครับแล้วก็มามาประทับตาที่นี่ด้วย
อ่า อร่อยมากๆเลยค่ะบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีความสุขมากๆเลยใครก็ตามที่อยากตามก้องไปเจอนี่อยากจะขอบอกเลยว่าเทปนี้
ครับผม แบบนี้
ก้องเรคคอร์ดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะกับรายการตามก้องไปเจอนี่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เราได้สำรวจเส้นทางวิ่งในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เตรียมพร้อมรอต้อนรับนักวิ่งจากทุกมุมเมืองเลยนะคะ ทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยความสนุกความท้าทายและเสียงหัวเราะ พร้อมกันนั้นนะคะ เรายังได้เติมพลังด้วยอาหารอร่อยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาจากร้านเสยทำให้ทั้งร่างกายและหัวใจของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง ก่อนที่ก้าวไปสู่เส้นชัยของความทรงจำในวันแห่งความสนุกและการทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ